อีกสักครู่จะมีผู้ป่วยบางท่านต้องได้ไปเอ็กซเรย์ปอดที่ห้องเอ็กซเรย์ ขอให้ท่านเตรียมตัวดังนี้ 1. ถอดเครื่องประดับออกให้หมด เช่น สร้อยคอ ต่างหู เป็นต้น 2. เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของโรงพยาบาล สำหรับผู้ป่วยหญิง ขอให้ถอดเสื้อชั้นในออกด้วย 3. รอเจ้าหน้าที่เรียกเมื่อพร้อม 4. เดินตามเจ้าหน้าที่ไปที่ห้องเอ็กซเรย์ โดยขณะเดินควรเว้นระยะห่างกัน 2 เมตร สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ไม่พูดคุยกัน ห้ามบ้วนน้ำมูกน้ำลายลงบนพื้น 5. รอเข้าห้องเอ็กซเรย์ตามคิว เมื่อเอ็กซเรย์เสร็จให้มารอจุดเดิม เพื่อรอผู้ป่วยทุกคนเอ็กซเรย์เสร็จ แล้วกลับมาโรงพยาบาลสนามพร้อมกัน ระหว่างการเดินทางไปเอ็กซเรย์ จะมีเจ้าหน้าที่พาไปและพากลับโรงพยาบาลสนาม หากท่านมีอาการผิดปกติ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่รับทราบทันที ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสนาม 5 อำเภอผาขาว